และอันนี้คือทีเด็ดพูดเลย เดี๋ยวขอขอให้เห็นชัดๆก่อนยั่วยั่ว
มันเนื้อ โอ้โหมันดิ้นได้มันดิ้นได้ ให้ดูตอนแปะลงไปแบบนี้นะฮะมันเนื้อกดแน่นๆลงไป
โอ้โห
โหลุยครับ
ใส่เนื้อต้องอย่างนี้นะจ๊ะ
โคตรหอมเลยกลับมาอีกครั้งนะฮะหมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่นี่พาคนสวยมานั่งตำซะหน่อยและน้ำจิ้มมีสองอย่างนะฮะอันนี้คือแจ่วอีสาน ดูความข้น นี่แจ่วปลาร้าโอ้โหหอมมาก
เริ่มเลยนะคะมากันเป็นแถว
ใช่ครับที่เนื้อย่าง
ส่วนนี้คือ
นี่หมูปลาร้าและเนื้อปลาร้านะฮะร้านหมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่
แต่อันนี้คือเนื้อนะ
เนื้อฮะนี่เนื้อ
ให้ดูเนื้อก่อน
แล้วดูดิ แล้วดูดิเวลาโดนแจ่วแบบนี้โอ้ดูความหยดลุยครับ
มีความสะท้อนแสงวิบวับ
อืม อร่อยมาก
ยั่วน้ำลายยิ่งนัก
โอ้โห
ข้าวเหนียวจัดไปจ้ะ
ไม่ผิดหวัง แหนมก็มีนะฮะแหนมย่าง
อ่าให้ดูเนื้อมันก่อนนะคะคุณอย่าเพิ่งร้าหอมมาก
อืม ปลาร้าสับปลาร้าสับมันยั่วมาก ยั่วสุดๆโอ้โห
เห็นอบจิ้มเยอะๆอย่างนี้อย่านึกว่าไม่เผ็ดนะเผ็ดนะจ๊ะ
อร่อยครับลุยฮะ
เผ็ด เราจิ้มกันเล็กน้อยพอนะ
หมูปลาร้าแบบนี้นะฮะ นี่เอาแจ่วทาอย่างนี้เลย โอ้โห
นะ
ลุยฮะ
แต่ปลาร้าร้านนี้อร่อยจริง เป็นปลาร้าบองที่กินง่าย
หอมมากครับข้าวเกรียบ